นี่เราจะช่วยแม่ทำกับข้าวเมนูข้าวผัดนะคะทุกคน นี่ก็จะมาอุปกรณ์กันเลย แค่เอาแค่ผักพอนะครับ มีแตงกวานะครับ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ มะเขือเทศอีกอันนึง แล้วก็เราจะหั่นกันเลย หั่นมะเขือเทศ นะครับทุกคน แล้วก็เก็บเข้าไปกับใหญ่นะครับ นี่นะครับ ก็ผักชีต้นหอมนะครับ แล้วก็ไข่
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดครับ อย่าลืมลอกพริกหรือไว้ผมด้วยนะครับ แล้วเราก็หั่นมะเขือเทศก่อนนะครับ แม่เราขำเพราะเราหั่นไม่เป็นนะคะ แม่เราขำเลยครับ หั่นไปเรื่อยๆนะคะ เราหั่นไปแค่นี้ครับ ระวังมีดบาดมือด้วยนะครับ ต้องให้ผู้ปกครองทำให้หรือว่าทำหรือให้ผู้ปกครองจับมือแล้วเราทำเองได้นะครับ หั่นไปเรื่อยๆครับ หั่นไปเรื่อยๆนะคะหั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่เสร็จแล้ว แล้วก็หั่นอย่างอื่นต่อ หั่นอันนี้อันนึงกลาง แล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็หั่น แล้วก็หั่นหั่นหั่นสับไปเรื่อยๆแล้วก็หั่นหั่นหั่น หั่นไปเรื่อยๆ หั่นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ มาหั่นแต่ไป นะ แต่อันนี้ต้องหั่นเองเพราะว่า เดี๋ยวมันเข้าตานะครับ ระวังแสบตาด้วย หั่นไปหั่นไปหั่นไปเรื่อยๆหั่นไป หั่น สับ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  สับ สับ หั่นต้นหอมนะคะ หั่นหั่นให้หมดเลยครับหั่น หั่น หั่นไปเลย หั่นไปเลยครับ ระวังบาดมือด้วยนะ หั่นครับหั่นไปเลย หั่นไปเลยครับ หั่นไปเลย หั่น หั่น หั่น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  หั่นไปเลยครับ อันนี้แม่ไม่ค่อยนะครับ แล้วก็หั่น แล้วก็เอาใส่จานไว้นะครับ นี่ครับ เร็ว ปิดนะครับ เดี๋ยวเราตำกระเทียมกันนะครับ เมื่อกี้พูดผิดเฉย เดี๋ยวเราตำกระเทียมกันแล้วเลย Let's go. ตำ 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 นั่งพับเพียบดีไหมครับ ถ้าดีอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปผัดกันเลย Let's go. เดี๋ยวเรามาผัดกันเลย Let's go. ผัด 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 คนไปเรื่อย คนให้หมดสามชั้นด้วยนะครับ ผัด ผัด แล้วก็ผัดไข่เป็ดไปนะครับ สองฟอง ผัด ผัด ผัดไปเรื่อยๆ ผัด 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 ผัดไปเรื่อยๆ เอาข้าวใส่ลงไป ผัด ผัดไปเรื่อยๆ ผัด ขยำ ขยำ ผัด ขยำ ขยำ ผัด แล้วเราก็ใส่นี่ลงไป เทไปเลยไม่ได้นะครับ ผมไม่อยากเท ภูมิกลัวนะครับ คลิปชื่อน้องภูมินะคะ ใส่ลงไปเรื่อยๆ ใส่ลงไปเรื่อยๆ คลิปชื่อน้องภูมิพาซน Channel นะคะทุกคน ใส่ลงไปหมดเลย นี่ครับ อร่อยมากเลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ เราถ่ายรูปทุกคลิปเลย ไปดูคลิปเรานะครับทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ฝากกดแชร์พวกเราด้วย บ๊ายบาย